หญิงสาวผู้หิวโหยเดินเข้าไปในร้านอาหารหรูด้วยคำขอเพียงคำเดียว ขอเศษอาหารของคุณได้ไหมคะ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าคำพูดนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของเธอและของเขาไปตลอดกาล เมื่อสายตาของเศรษฐีผู้เย่อหยิ่งสบเข้ากับดวงตาของหญิงสาวคนนั้น บางสิ่งเกิดขึ้นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้สิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งหัวใจ เสียงฝนโปรยปรายเบาๆบนหลังคาเหล็กของร้านอาหารหรูในเมืองใหญ่ แสงไฟอุ่นส่องสะท้อนบนโต๊ะหินอ่อนสีขาว เสียงช้อนกระทบจานดังแผ่วเบาในจังหวะที่ลูกค้าชั้นสูงพูดคุยกันอย่างรื่นรมย์ ในมุมหนึ่งของร้านหญิงสาวร่างผอมในเสื้อเชิ้ตสีซีดและกางเกงยีนเก่ากำลังยืนอยู่ มือของเธอสั่นเล็กน้อย เส้นผมเปียกปอนจากฝน รองเท้าของเธอเต็มไปด้วยโคลน เธอมองไปยังโต๊ะของชายคนหนึ่งที่นั่งเพียงลำพัง ชายวัยกลางคนในสูทราคาแพงกำลังจิบไวน์อย่างสงบ เขาคือวิลเลียมลอเรนซ์นักธุรกิจผู้มีชื่อเสียงและทรัพย์สินมหาศาล หญิงสาวเดินเข้าไปใกล้ เสียงฝีเท้าเบาๆของเธอแทบไม่อาจได้ยิน แต่ทุกสายตาในร้านเริ่มหันมามอง เธอยืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะของชายคนนั้น เธอก้มศีรษะลง เสียงของเธอสั่นแต่ชัดเจน ขอเศษอาหารของคุณได้ไหมคะ เสียงในร้านเงียบลงทันที ไม่มีใครกล้าขยับ บริกรหยุดมือกลางอากาศ ดวงตาของชายเศรษฐีคนนั้นค่อยๆเงยขึ้น สายตาของเขาพบกับดวงตาของเธอ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความหิว แต่ลึกลงไปในนั้นมีบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันคือความภาคภูมิที่ยังไม่ถูกทำลาย ประกายแสงเล็กๆที่ยังคงส่องแม้จะถูกบดบังด้วยความสิ้นหวัง เขาวางแก้วไวน์ลงอย่างช้าๆ มือของเขานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น เธอชื่ออะไร หญิงสาวนิ่งไป ริมฝีปากของเธอขยับเบาๆ เอลล่าค่ะ ชื่อของเธอลอยอยู่ในอากาศเหมือนเสียงกระซิบ และในวินาทีนั้นเศรษฐีรู้สึกถึงบางสิ่งในหัวใจของเขา บางสิ่งที่เขาไม่รู้จักมานาน ภาพในอดีตแวบเข้ามา ชายหนุ่มในวัย20ที่เคยเดินขออาหารในตรอกเล็กๆ ชายหนุ่มที่เคยได้รับรอยยิ้มจากหญิงชราไม่รู้จักชื่อ ตอนนั้นเขารอดชีวิตมาเพราะรอยยิ้มเดียว เขามองเอลล่าอีกครั้ง แสงไฟสะท้อนในดวงตาเธอ เหมือนประกายของชีวิตที่ยังไม่ยอมดับ ไม่ใช่แค่เศษอาหาร เขาพูดเบาๆ เธอเงยหน้าขึ้น เสียงหัวใจของเธอเต้นแรง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยแววบางอย่างที่ยากจะเข้าใจ เขาเรียกบริกร เอาอาหารมาใหม่ทุกจานชุดเดียวกับของฉัน เสียงกระซิบดังขึ้นทั่วร้าน ทุกคนมองอย่างตกตะลึง แต่เอลล่ากลับยืนนิ่ง น้ำตาคลอในดวงตา กลิ่นสเต็กที่หอมอบอวลเริ่มลอยมา เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นของอากาศรอบตัว มือของเธอยังคงสั่นแต่หัวใจเริ่มสั่นด้วยเหตุผลที่ต่างออกไป ชายเศรษฐียิ้มเบาๆ นั่งสิเขากล่าว เธอค่อยๆนั่งลงตรงข้ามเขา ฝนข้างนอกยังคงตก แต่ภายในร้านตอนนี้อบอุ่นเกินกว่าจะเชื่อว่าโลกภายนอกนั้นเย็นชา และในขณะที่เธอยกช้อนขึ้น สายตาของเขายังคงจับจ้องที่เธอ เหมือนกำลังมองเห็นบางสิ่งมากกว่าความหิว บางสิ่งที่เขาอาจกำลังตามหามาทั้งชีวิต เอลล่าค่อยๆยกช้อนขึ้น ปลายช้อนสะท้อนแสงไฟในร้าน เธอมองอาหารตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา เนื้อสเต็กชิ้นหนากลิ่นหอมจนหัวใจเต้นแรง ไอร้อนลอยขึ้นกระทบปลายจมูก เสียงกระเพาะของเธอร้องเบาๆอย่างห้ามไม่อยู่ เธอพยายามยกช้อนขึ้นอย่างระมัดระวัง เหมือนกลัวว่าเพียงแค่ขยับผิดมันอาจหายไป ชายเศรษฐีมองเธอด้วยสายตาเงียบๆ ไม่พูดไม่เร่ง เพียงแค่เฝ้ามองราวกับกำลังฟังเสียงในใจของตนเอง เสียงฝนข้างนอกยังคงดัง หยดน้ำกระทบกระจกเป็นจังหวะ แต่ในโต๊ะเล็กๆนั้นเวลาราวกับหยุดนิ่ง เอลล่ากินคำแรก รสชาติของเนื้ออุ่นละลายในปาก น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว อร่อยไหม เขาถามเสียงเรียบ เธอพยักหน้า ไม่กล้าพูด กลัวว่าหากพูดน้ำตาจะพรั่งพรูไม่หยุด เธอไม่ได้กินมานานเท่าไหร่แล้ว เสียงของเขาอ่อนโยนแต่แฝงด้วยความรู้สึกบางอย่าง เอลล่าก้มหน้า นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบเบาๆ3 วันค่ะ3 คำที่เบากว่าลมหายใจแต่หนักแน่นพอจะทำให้หัวใจของชายผู้ร่ำรวยสถาน เขานิ่งเงียบ มือที่ถือแก้วไวน์หยุดอยู่กลางอากาศ เธอมีบ้านไหม เธอส่ายหน้า ไม่มีค่ะคำตอบเรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยเรื่องราวนับพัน เขามองไปที่มือของเธอ นิ้วเรียวยาวเต็มไปด้วยรอยข่วน รอยแผลเล็กๆที่บอกถึงชีวิตบนถนน ทำไมถึงมาที่นี่ เขาถามต่อ ฉันเห็นเศษขนมปังจากหน้าร้านค่ะ เธอยิ้มบางๆ เลยอยากลองขอเผื่อมีใครใจดี ชายเศรษฐีหัวเราะเบาๆแต่ไม่ใช่เพราะตลก มันคือเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความขมในใจ ใจดี เขาทวนคำ คำนี้มันหายไปจากชีวิตฉันนานแล้ว เอลล่ามองเขา ในแววตาของชายคนนี้เธอเห็นบางสิ่ง ความโดดเดี่ยวที่แม้แต่เงินมากมายก็กลบไม่มิด บางทีเธอพูดช้าๆ ความใจดีไม่ต้องใช้เงินเลยแค่กล้าส่งต่อรอยยิ้มให้ใครสักคน คำพูดของเธอเหมือนสะกิดบางสิ่งในหัวใจของเขา ชายผู้เคยสร้างอาณาจักรด้วยเหตุผลและผลกำไร กลับรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเงียบลง เหลือเพียงเสียงของหญิงสาวตรงหน้า เขานิ่ง ก่อนจะพูดเบาๆ เธอรู้ไหมฉันเคยเป็นแบบเธอ เอลล่าชะงัก เธอไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน จริงเหรอคะ เขาพยักหน้า ตอนนั้นฉันอายุ 20 ไม่มีบ้าน ไม่มีอาหาร ไม่มีใครสนใจ เสียงของเขานุ่มลึก ดวงตาไกลออกไปเหมือนมองผ่านกาลเวลา แต่มีคนหนึ่งช่วยฉันไว้หญิงแก่คนหนึ่งในตลาดให้ข้าวฉันกล่องหนึ่งแล้วพูดว่า ถ้าเธอรอดชีวิตจากวันนี้ก็อย่าลืม ช่วยคนอื่นในวันหน้า เขาหยุด ลมหายใจหนึ่งผ่านไปช้าๆ แต่ฉันลืมคำพูดนั้นไปนานมากแล้วจนวันนี้ เอลล่ามองเขาเงียบๆ เธอรู้สึกถึงความสั่นในเสียงของเขา ความรู้สึกที่ไม่ใช่ความสงสาร แต่มันคือการตื่นขึ้นจากบางสิ่งภายใน ชายเศรษฐีสูดลมหายใจ เอลล่าถ้าเธอไม่รังเกียจมาทำงานกับฉันได้ไหม เธอเบิกตากว้าง คะ ฉันต้องการคนช่วยจัดการโครงการใหม่ เขายิ้มบางๆ โครงการสำหรับคนที่ไม่มีบ้านคนที่เหมือนเธอ เอลล่านิ่ง น้ำตาไหลอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันอบอุ่น คุณไม่รู้จักฉันเลย ฉันไม่ต้องรู้จักทั้งหมด เขาตอบ ฉันเห็นในตาเธอแล้วว่าเธอยังมีศักดิ์ศรี เธอก้มหน้า เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้น ฉันขอบคุณค่ะ ฝนข้างนอกหยุดตก เพียงเสี้ยววินาทีแสงไฟจากถนนลอดผ่านกระจกเข้ามา ส่องสะท้อนบนโต๊ะอย่างงดงาม ชายเศรษฐีลุกขึ้น เดินอ้อมมาหาเธอ หยิบเสื้อคลุมของตัวเองมาคลุมให้ คืนนี้พักที่โรงแรมของฉันก่อนพรุ่งนี้เราค่อยเริ่มใหม่ เอลล่าเงยหน้าขึ้น ฉันกลัว กลัวอะไร กลัวว่านี่จะเป็นความฝันค่ะ เขาหัวเราะเบาๆ งั้นถ้ามันเป็นฝันฉันสัญญาว่าจะไม่ให้เธอตื่น ทั้งคู่ยิ้มให้กัน และในวินาทีนั้นเองเสียงระฆังจากโบสถ์ใกล้ๆดังขึ้น กลิ่นหอมของกาแฟจากโต๊ะข้างๆลอยมาแตะจมูก ลมหายใจของเอลล่ารู้สึกเบาขึ้น หัวใจของเธอเต้นช้าแต่แน่น เธอไม่รู้ว่านี่คือปาฏิหาริย์หรือแค่ความเมตตา แต่สำหรับเธอมันคือแสงแรกในความมืดมิดของชีวิต รุ่งเช้าแสงอาทิตย์ลอดผ่านม่านผ้าในห้องพักของโรงแรม เอลล่าตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกแปลกใหม่ ผ้าปูที่นุ่มกลิ่นสะอาดของสบู่และแสงอุ่นที่สาดเข้ามา เธอมองไปรอบๆ ทุกอย่างดูหรูหราเกินฝัน แต่สิ่งที่ทำให้เธอยิ้มไม่ใช่เตียงสวย หรืออาหารเช้าบนโต๊ะ มันคือกระดาษโน้ตที่วางอยู่ข้างหมอน เจอกันที่บริษัทเวลา9 โมง วิลเลียม เธอถือกระดาษนั้นแน่น หัวใจของเธอเต้นแรงอีกครั้ง ในกระจกเธอเห็นผู้หญิงคนเดิม แต่แววตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอไม่ใช่หญิงสาวที่มาขอเศษอาหารอีกแล้ว เธอคือคนที่ได้รับโอกาสครั้งใหม่ในชีวิต ที่สำนักงานของวิลเลียม พนักงานต่างมองด้วยความสงสัยเมื่อเห็นหญิงสาวในเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบๆเดินเข้ามาพร้อมเขา เขาแนะนำเธออย่างสั้นๆ นี่คือเอลล่าผู้จัดการฝ่ายภาคสนามของโครงการใหม่ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้อง แต่เอลล่ายืนนิ่ง แววตามั่นคง เธอไม่กลัวสายตาใครอีก เพราะเธอรู้ว่า ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดจากโชค แต่มันเกิดจากคนที่เลือกจะมองเห็นกันและกัน และในเย็นวันนั้น เมื่อเธอเดินออกจากอาคาร เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงสุดท้ายของวันส่องผ่านกลุ่มเมฆ ลมพัดอ่อนๆผ่านเส้นผมของเธอ เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจ ชีวิตใหม่นี้เธอสร้างมันได้เองแล้ว เธอยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มเพราะได้อาหาร แต่ยิ้มเพราะได้ศรัทธากลับคืนมา และที่มุมถนน วิลเลียมยืนมองอยู่เงียบๆ เขาเห็นเธอเดินออกไป เหมือนเห็นตัวเองเมื่อหลายปีก่อน ชายที่เคยขอข้าวหนึ่งกล่อง กลายเป็นคนที่ได้มอบชีวิตใหม่ให้ใครอีกคน นั่นแหละปาฏิหาริย์ที่แท้จริง หลังจากวันนั้นโครงการของวิลเลียมเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง เอลล่าทำงานหนักกว่าทุกคน เธอเดินตรวจพื้นที่ด้วยรองเท้าคู่เก่า ลงมือยกของแจกอาหารพูดคุยกับคนไร้บ้าน เธอไม่เคยกลัวความเหนื่อย เพราะทุกหยาดเหงื่อคือคำขอบคุณต่อโอกาสที่ได้รับ วิลเลียมเฝ้ามองเธอเงียบๆ ทุกครั้งที่เห็นเธอยิ้มให้คนแปลกหน้า หัวใจของเขาเหมือนถูกปลดพันธนาการจากความโดดเดี่ยว วันหนึ่งเขาเดินเข้าไปหาเธอที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว เธอกำลังแจกข้าวให้เด็กชายตัวเล็กๆที่เปื้อนโคลน เอลล่า เขาเรียกชื่อเธอเบาๆ เธอหันกลับมายิ้ม คุณมาดูงานเหรอคะ ใช่แต่มากกว่านั้น เธอขมวดคิ้วเล็กน้อย มากกว่านั้น เขายิ้มอ่อน ฉันมาเพื่อขอบคุณเธอ เอลล่าชะงัก ขอบคุณฉันเหรอคะ ใช่ตั้งแต่วันนั้นที่เธอเดินเข้ามาในร้านอาหารฉันเปลี่ยนไปมาก เธอยืนฟังเงียบๆ เสียงเด็กหัวเราะด้านหลังดังแผ่วๆ แสงแดดตกกระทบใบหน้าของเขาดูอ่อนโยนกว่าที่เคย ฉันเริ่มเข้าใจว่าความร่ำรวยไม่ได้อยู่ในบัญชีธนาคารแต่อยู่ในสิ่งที่เราแบ่งปัน เอลล่ายิ้มจางๆ คุณรู้ไหมคะปาฏิหาริย์ที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแต่คือสิ่งที่เราเลือกจะทำกับมัน เขาหัวเราะเบาๆ พูดเหมือนนักปราชญ์เลยนะ ฉันเคยเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยค่ะ เธอตอบ ตอนนี้ฉันมีชีวิตใหม่ เพราะใครบางคนมองเห็นฉันไม่ใช่แค่ผ่านฉันไป วิลเลียมมองเธอด้วยแววตาลึกซึ้ง ลมหายใจของเขาช้าลง มีบางอย่างในอกที่เขาไม่อาจอธิบายได้ ค่ำวันนั้นทั้งคู่กลับมาที่ร้านอาหารเดิม ร้านที่พวกเขาพบกันครั้งแรก เสียงดนตรีแจ๊สเบาๆลอยคลอในอากาศ ไฟระยิบระยับจากโคมระย้า กลิ่นไวน์และอาหารชั้นเลิศหอมอ่อนๆ เอลล่านั่งอยู่ตรงข้ามเขา รอยยิ้มของเธอดูสงบ ไม่มีร่องรอยของหญิงสาวผู้สิ้นหวังในวันนั้นอีก จำได้ไหมคะ เธอพูด ตัวนี้คือที่ที่ชีวิตของฉันเปลี่ยนไป วิลเลียมพยักหน้า และชีวิตของฉันก็เหมือนกัน บริกรเดินมาวางจานอาหาร อาหารจานเดียวกับวันนั้น สเต็กซอสไวน์แดง เธอมองมันแล้วยิ้ม คุณยังจำได้ ฉันจำได้ทุกอย่าง เขาตอบ โดยเฉพาะแววตาของเธอในคืนนั้น เสียงหัวใจเอลล่าเต้นแรง เธอพยายามหลบสายตาแต่ไม่อาจทำได้ เขาวางส้อมลง เอลล่าเธอรู้ไหมปาฏิหาริย์วันนั้นยังไม่จบ เธอเลิกคิ้ว หมายความว่ายังไงคะ เขายิ้ม เพราะฉันเพิ่งรู้ว่าปาฏิหาริย์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่การให้โอกาสแต่คือการได้เจอใครบางคนที่ทำให้เราอยากเป็นคนดีขึ้น เอลล่านิ่ง เธอไม่รู้จะตอบอย่างไร ในดวงตาของเธอมีทั้งความซาบซึ้งและสับสน คุณหมายถึงเธอ เสียงนั้นนุ่มและหนักแน่นในเวลาเดียวกัน หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เธอไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ เพียงรู้ว่าฝนเริ่มตกอีกครั้ง เม็ดฝนกระทบกระจกเสียงคุ้นเคยเหมือนคืนที่พวกเขาพบกันครั้งแรก เอลล่ามองออกไปข้างนอก แสงจากรถยนต์สะท้อนบนพื้นเปียก เธอหันกลับมามองเขาอีกครั้ง คุณแน่ใจเหรอคะ แน่ใจที่สุด เขายิ้มบางๆ ฉันเคยมีทุกอย่างแต่ไม่มีความสุขเลยจนวันที่เธอขอเศษอาหาร เธอยิ้มทั้งน้ำตา ฉันไม่คิดเลยว่าคำขอแค่นั้นจะเปลี่ยนชีวิตของเราทั้งคู่ บางครั้งปาฏิหาริย์เริ่มต้นจากคำพูดเพียงคำเดียว เขากล่าว แต่ผลของมันอาจอยู่ไปตลอดชีวิต หลังจากคืนนั้น ทั้งคู่ทำงานเคียงข้างกัน โครงการเพื่อคนไร้บ้านขยายไปทั่วเมือง ผู้คนมากมายได้มีที่พักที่กินและโอกาสเริ่มต้นใหม่ ทุกครั้งที่มีใครพูดว่ามันคือปาฏิหาริย์ เอลล่าจะยิ้มเสมอ เพราะเธอรู้ดีว่าปาฏิหาริย์ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือหัวใจของมนุษย์ที่ยังเชื่อในความดี หลายปีต่อมา ภาพของหญิงสาวในเสื้อซีกับชายในสูทราคาแพง กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังในเมืองนั้น และทุกครั้งที่ฝนตก เสียงของมันจะเตือนให้เธอระลึกถึงวันแรก วันที่เธอกล้าพูดว่า ขอเศษอาหารของคุณได้ไหมคะ คำพูดที่ดูเล็กน้อยในวันนั้น กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความเย็นชา มีคนสองคนที่เลือกมองเห็นกัน และจากสายตานั้นเองปาฏิหาริย์ก็ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง ตอนจบแสงสุดท้ายของปาฏิหาริย์ หลายปีผ่านไปนับจากวันที่หญิงสาวคนหนึ่งขอเศษอาหารจากชายแปลกหน้าในร้านหรู เมืองใหญ่ยังคงวุ่นวายเหมือนเดิม รถยนต์ยังคงวิ่งไม่หยุด ผู้คนมากมายยังคงรีบเร่งไล่ตามสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จ แต่ในมุมหนึ่งของเมือง มีตึกหลังหนึ่งที่แตกต่างออกไป มูลนิธิเอลล่าแอนด์วิลเลียม ตัวอักษรโลหะบนป้ายสะท้อนแสงแดดยามบ่าย ด้านในคือศูนย์พักพิงสำหรับคนที่เคยหลงทางในชีวิต เด็กกำพร้าคนชราและผู้คนที่เคยไม่มีที่ไป ตอนนี้มีที่ให้กลับมาเริ่มต้นใหม่ เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นทั่วลาน กลิ่นขนมปังสดใหม่ลอยมาจากครัว เอลล่าเดินช้าๆผ่านทางเดิน ในมือเธอถือกล่องอาหารที่เธอทำเองทุกเช้า หญิงสาวที่เคยขอเศษอาหาร วันนี้คือคนที่มอบอาหารให้ผู้อื่น เธอหยุดมองภาพถ่ายที่แขวนอยู่บนผนัง ภาพในกรอบนั้นคือเธอกับวิลเลียม ยืนเคียงข้างกันยิ้มอย่างเรียบง่าย ใต้ภาพนั้นมีข้อความสั้นๆเขียนว่า ไม่มีใครจนเกินกว่าจะให้และไม่มีใครรวยเกินกว่าจะรับความรัก เสียงประตูเบาๆดังขึ้น ชายชราในสูทเรียบเดินเข้ามา ผมของเขาเริ่มขาวแต่ดวงตายังคงอ่อนโยนเหมือนเดิม เอลล่า เขาเรียกชื่อเธอด้วยเสียงนุ่มนวล เธอหันกลับมายิ้ม คุณมาแล้ว ฉันสัญญาไว้แล้วว่าจะมากินอาหารฝีมือเธอทุกวันอาทิตย์จำได้ไหม เธอหัวเราะเบาๆ จำได้สิคะ ทั้งสองนั่งลงที่โต๊ะไม้เล็กๆข้างหน้าต่าง สายลมพัดกลิ่นดอกไม้จากสวนด้านนอกเข้ามา เธอตักซุปใส่ชามให้เขา เขายกช้อนขึ้นช้าๆรสชาติอบอุ่นเหมือนวันเก่า รู้ไหมเอลล่า เขาพูด ทุกครั้งที่ฉันกินอาหารที่เธอทำฉันรู้สึกเหมือนชีวิตฉันเต็มอีกครั้ง เธอยิ้ม และทุกครั้งที่ฉันเห็นคุณยิ้มฉันก็รู้สึกว่าฉันยังมีค่า เงียบไปครู่หนึ่ง มีเพียงเสียงนกร้องและลมที่พัดผ่าน เธอเคยคิดไหมว่าถ้าในคืนนั้นเราสองคนไม่เจอกันจะเป็นยังไง เอลล่าคิดครู่หนึ่งแล้วตอบเบาๆ บางทีฉันอาจยังอยู่ข้างถนน และบางทีคุณอาจยังไม่รู้ว่าความสุขจริงๆคืออะไร เขาหัวเราะ ใช่เธอพูดถูก แววตาของทั้งคู่สบกัน ไม่มีคำพูดใดจำเป็นอีก เพราะในดวงตานั้นมีคำตอบทั้งหมด เย็นวันนั้น แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องลอดผ่านกระจกบานใหญ่ เงาของทั้งสองทอดยาวบนพื้นห้อง เสียงหัวเราะของเด็กๆยังดังอยู่ไกลๆ เอลล่ามองไปที่วิลเลียม ชายผู้เคยเป็นแค่คนแปลกหน้า แต่กลับกลายเป็นคนที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของเธอ เธอกุมมือเขาเบาๆ ขอบคุณนะคะที่วันนั้นมองเห็นฉัน เขายิ้ม และขอบคุณเธอที่ทำให้ฉันมองเห็นหัวใจของตัวเอง เวลาผ่านไปอีกหลายปี เมื่อวิลเลียมจากโลกนี้ไปอย่างสงบในวัยชรา เอลล่ายังคงดูแลมูลนิธิด้วยหัวใจเดิม เธอไม่เคยเปลี่ยนคำสัญญาที่ให้ไว้กับเขา เธอมักจะบอกทุกคนว่า อย่ามองคนด้วยสิ่งที่เขามีจงมองด้วยสิ่งที่เขายังไม่สูญเสีย เพราะบางครั้งเพียงการมองเห็นใครสักคน ก็อาจเป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ค่ำหนึ่งหลังฝนตก เอลล่าเดินออกมายังหน้ามูลนิธิ เด็กชายคนหนึ่งในเสื้อกันฝนขาดๆเดินเข้ามา สายตาเขาหิวและเหนื่อยล้า เธอยิ้มและก้มลงถามเบาๆ หนูหิวไหมลูก เด็กชายพยักหน้า ครับ เธอยื่นกล่องอาหารให้เขา เอาไปกินนะแล้วอย่ากลัวเลยวันนี้หนูจะไม่ต้องขอเศษอาหารจากใครอีกแล้ว เด็กชายยิ้มทั้งน้ำตา ในดวงตาของเขาเธอเห็นตัวเองในวันเก่า เอลล่าหันไปมองท้องฟ้า แสงจันทร์ส่องลอดเมฆออกมา เธอรู้สึกถึงลมเย็นที่พัดผ่านเหมือนเสียงกระซิบจากใครบางคน เสียงของวิลเลียม ปาฏิหาริย์ไม่ได้หายไปมันแค่รอให้เราสร้างขึ้นอีกครั้ง เธอยิ้มเงยหน้ามองฟ้า แล้วเดินกลับเข้าไปในอาคาร พร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยแสง เพราะเธอรู้แล้วว่า ปาฏิหาริย์ไม่ได้จบในวันนั้น แต่มันยังคงดำเนินต่อไป ทุกครั้งที่ใครบางคนเลือกจะมองเห็นกัน